ประกาศเตือนนะครับจากกองทัพภาคที่2นะครับ ให้ระวังขีปนาวุธของกัมพูชา เพราะกัมพูชามีการเตรียมที่จะใช้ขีปนาวุธนะครับ PHL-03 นะครับ สามารถยิงได้หลายลูกพร้อมกันนะครับ มีระยะทำการ 130 กิโลเมตรนะครับ ก็ประกาศเตือนนะครับ จังหวัดชายแดนทั้งหลายในใกล้เคียงกับพื้นที่รบนะครับ ก็มี สุรินทร์นะครับ ศรีสะเกษนะครับ บุรีรัมย์ อุบลราชธานี แล้วก็นครราชสีมานะครับ ในประกาศนะครับ ก็ระบุว่าทหารไทยมีเครื่องมือในการทำลายขีปนาวุธชนิดนี้นะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็แจ้งเตือนมายัง ประชาชนหรือพื้นที่ที่อยู่ ในเขตอันตรายของขีปนาวุธนี้นะครับ ให้ประชาชนนะครับติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ ถ้ากองทัพประกาศแจ้งเตือนนะครับ ให้ปฏิบัติอย่างไรก็ขอให้ประชาชนนะครับ ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวว่ากัมพูชานะครับ เปิดแนวรบใหม่ที่จังหวัดตราดนะครับ แต่นาวิกโยธินนะครับ ก็ปฏิบัติการนะครับ ควบคุมพื้นที่ไว้ได้นะครับ ก็ไม่แน่นะครับสำหรับผมคิดว่าต่อไปกองทัพเรืออาจจะต้องเข้ามาร่วมสนธิกำลังด้วยนะครับ เจริญธรรมครับ